สวัสดีครับผมพ่อหอยคร
สวัสัดีครับพี่น้องทุกคน
บ เสื้อก็คือใส่เสื้อแดงเป็นตะมันใจแท้ครับมื้อนี้
เออมั่นใจอยู่งวดนี้มั่นใจอยู่
มันใจอยู่เนาะ
มั่นใจคู่งวดให้รวดหันบ่แม่นจักงวด
บ่แม่นจักงวดจังได๋หัวแต่หลุดงวดวงนึงนี่นึง
เออ เอองวดเมื่อกี้นี่หลุด
ครับ เพิ่งจะหลุดงวดเมื่อกี้นี่นึง
แม่น
<laughs> สามงวดมาเนาะบานนี้ก็มาหลุดบ้า
อืม
โอ้แต่ว่าก็เลขงามเป็นตะมาอีหลีเนาะแปดห้าสองกับแปดห้าศูนย์
จำมา แม่น
แต่ว่าบ่มา
บ่มา
เสียดายคัก
เสียดายบัดที่มามันมาศูนย์เก้า
มามาศูนย์ศูนย์เก้าตัวหาซื้อยากๆ
อืม แม่น
โอ้แต่ว่ากะ บ่เป็นหยังหรอกครับพ่อหอยเพราะว่า
บ่ บ่เป็นหยังมันพลาดได้เนาะ
มัน แม่นแม่นแม่นของพวกนี้มีพลาดมีเข้ามีหลุดได้
มันพลาดได้ แม่นมีหลุดได้
ครับมันกลายเป็นอดีตไปแล้วนี่ครับ
<laughs> แม่นอยู่
เนาะงวดวันที่งวดวันที่หนึ่งนี่กลายเป็นอดีตไปแล้ว
แม่น เออ
ครับอดีตนี่เขาต้องปล่อยว่างแล้ว <laughs> บ่ว่างบ่ได้มัน
ปล่อยว่างแล้ว บ่ว่างบ่ได้
เนาะ
เออ
คิดมากนำก็แฮง
คิดมากบ่ได้
เหลือใจที่
เออ
บอกถึงอนาคตงวดหน้าวันที่สิบหกนี่บาทนี่ครับพ่อหอย
แต่อนาคตงวดหน้าวันที่สิบหกนี่ แนวทางพ่อหอยก็บ่มีหยังดอกเพราะว่าอันนี้เป็นความฝันเด้อนี่เด้อ เออแต่ว่าก็จักสิเป็นจังได
ครับ
เออ
มาพิจารณาเบิ่ง
คอยพิจารณาเบิ่งแต่ว่าความฝันนี่ฝันว่าจังซี่
ครับ
เลขมันคือสิยังตัวเก่านี่ล่ะ มันมาจังซี่แหมมาอัน เพิ่นมาให้เพิ่นว่าเลขนี้ มันก็ธรรมดาผิดพลาดได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเออ
เออ
ในความฝันดิ
ในความฝัน
ในความฝันผิดพลาดได้แต่ว่าเฮาก็ บรรเพ็ญเพียรไปนำแน่ไหว้พระสวดมนต์ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่า
ในความฝัน
ครับปู่มาบอกแม่นบ่ครับนี่
ครับ มาบอกในความฝัน ก็ผู้เป็นตาปะขาวนี่แหละ
ครับ
เออแต่ว่าเพิ่นก็ให้เห็นล่างๆเพิ่นบ่ให้เห็นอันอันนี้ในความฝันก็ได้
บ่ได้เห็นชัด
บ่ได้เห็นชัด
เห็นพอรู้ว่าเป็นปู่
แม่น เพิ่นว่าค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยสร้างว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
ครับ
เออ
อืม
เพิ่นให้แนวทางมาจังซี่แต่ว่าพ่อหอยอันนี้ความฝัน
ครับ
แต่ว่าเลขตัวที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้จังซี่เด้บาดนี้
ครับ
ให้มาอัน ศูนย์ ห้าเจ็ด งวดนี้
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดล่างสองเก้า
โอ้ยให้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้
แม่นงวดนี้ให้ทั้งบนทั้งล่าง เออจักสิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเบิ่งเอาไปเชียร์เบิ่งก่อนก็ได้
ครับ
เพราะว่าพ่อใหญ่หอยก็คือเห็นนั่นละอันต่อไป <laughs> งวดเมื่อกี้หลุด
<laughs> ครับ
แนว มันเป็นความฝันมันก็จักสิว่าจังไดเนาะ
ครับผม
เออ
อืม
ก็ให้แนวทางเบิ่งหันมากกะลอกเส้นดวงเล็กๆน้อยๆหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ ครับ บาดนี้ คือว่าทำพิธี ปู่ให้เฮ็ด
ปู่ไว้เฮ็ด
อืม
ทำพิธีปู่ไว้เฮ็ดแต่ว่าจะ หาเวลามือเพิ่นบ่อยู่
<laughs> เอาสิร้อยบ่ เอาเอาบ่ปู่เพิ่นว่าจังไดก็จังซั่นล่ะเนาะพ่อหอยเนาะ
เออ เพิ่นบ่ให้เฮ็ด
นะครับ เพิ่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมี รายการพาไปเฮ็ดทางไกล พู้นละแถวสระแก้วพู้นละ
อืมแต่ว่าอยู่นี่ปู่บ่ให้เฮ็ด
บ่ให้เฮ็ด
ปู่ว่าเซาเฮ็ดซาว่าติ
เพิ่น เซาเฮ็ดช้าเพราะว่าขาบ่ทันได้ดีเทื่อ
ครับ
เออก็เลยอยากฟังฟังครูบาอาจารย์
ครับผมได้ยินอยู่ได้ยินนั่น อ่าผู้ใหญ่บ้านเก่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่ว่า ปู่บ่อยากให้พ่อหอยเฮ็ดเพราะว่าพ่อหอยคือเห็นนี่เนาะสภาพนี่เนาะยังเจ้าของยังยังเจ็บยังป่วยอยู่แล้วก็
แม่น ยังเจ็บยังป่วยอยู่
เพิ่นว่าเคราะห์กรรมยังบ่ทันเบิด
ยังบ่ทันได้หมด
ก็เลยว่าอยาก
แต่ว่าก็ใกล้แล้วละว่าซั่นเพิ่นว่า
แต่ว่าก็ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ให้หมดช่วงเคราะห์ช่วงกรรมก่อนอยากเฮ็ดจังค่อยเฮ็ดไปจั่งซั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่น
อืมปู่เพิ่นตุดอ่า
ช่วงนี้เพิ่นห้ามไว้อยู่ก็เลยบ่อยากกัน
เพิ่น
อยากขัดเพิ่นปานใด
เพิ่นเป็นห่วงพ่อหอยเพิ่นเป็นห่วง
เพิ่นเป็นห่วงแม่น
ครับเพิ่นย้าน
สุขภาพบ่ดีคันเฮาเฮ็ดอัน
ครับ
มันก็บ่แน่นอนรู้ดิ
ครับ
มันบ่แน่นอน อืมก็พ่อหอยก็มีแนวทางแต่ความฝันนี่ล่ะ
อืม เอาความฝันไปงวดนี้เอาความฝันไปเนาะ
แม่น เอาความฝันไปแต่ว่าความฝันนี่ก็ มันเคยคิวเคยเข้าอยู่ว่าต่อไป
ครับ แมนแมนแมน
อ่าเพราะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาสร้างค่าผู้เพิ่น มีแรงบันดาลใจให้เฮาเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างที่สิละพี่น้องก็
ครับ
ฟังเบิ่งอ่าพ่อหอยก็มีแนวทางให้ได้เท่านี้ละ
ศูนย์ห้าเจ็ดว่าติพ่อหอย
ศูนย์ห้าเจ็ด
อันนี้ น่าสิเป็นบนบ่ครับพ่อหอย ฮะ อ๋อ
แต่ว่าเขาบอกว่าในความฝัน
ครับ
อ่ามันสิมันกินละ มันจะช้าคือกัน เพราะว่าจะปาก
<laughs>
ขันเพิ่นขัดแล้วมันมันมันลงโลด แบโลดนะแต่ก็มาตามหลักที่เฮา
ว่า
ปักไว้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ส่งซิกอีหยัง <laughs> ส่งซิกอีหยังเมื่อกี้นี่ เบิ่งบ่ออกเลยบ่ได้ยินพร้อม อ่าเอาเอาบ่เป็นหยังเนาะเลขสามตัวกะคันมากกะอะคิดว่าสิเป็นนะคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางบนนั่นล่ะ
แล้วทำ
พ่อหอยบ่อยากเว้าแห้งบ่อยากเว้าหลาย
อืมเว้าบ่ได้อันขันเพิ่นฮู้แล้ว มันแว่โลด
ครับอืม
มันแว่โลด
ครับ
อืม
อย่าเว้าหลายเถาะเอาซ้ำนี่ล่ะติ
เออเออใช่
เอาไปโลดศูนย์ห้าเจ็ดกับสองเก้านี่ล่ะเนาะ
แม่น
เอา
อืมก็เป็นแนวทางเราเบิ่ง
ครับ
<laughs>
<laughs>
คันได้ห้ามเราแว่โลด
ครับ
อืมทุ่มบ่ได้ก็บ่ออก
ก็เลย ครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าขัดปูเถอะเนาะ
แม่นเฝ้าคัดเถอะ
ครับผม
<laughs> มันสิมันกินนี่ล่ะแต่ว่าบ่ให้เพิ่นฮู้
ครับ เอานี่พ่อหอยเดี๋ยวเด้ออัน ศูนย์ห้าเจ็ด อ่ะผมบอกเขียนดอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเอาพ่อพ่อหอยบอกล่างสองเก้านี่นะเนาะ
แม่น
โอ้โอ้โอ้พ่อหอยบอกอยู่ว่าล่าง ล่างสองเก้า
อืม หาซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับจัก
เลขหน้าเลขหลังก็ซื้อไว้รถ
ครับว่าถ้าติดศูนย์ห้าเจ็ด
<laughs> แม่นว่าจะติดศูนย์ห้าเจ็ด
อยู่หน้าก็เอา
ว่าจะติดศูนย์ห้าเจ็ด
อยู่หน้าก็เอาอยู่หลังก็เอา
เอา
ครับ เบิ่งเด้อครับลอตเตอรี่ลองไปจับไว้เด้อเราก็
ยางละใบกันไป
อย่างละใบก็ว่าไปเนาะพ่อหอยเนาะ
เออพอได้ทุนขึ้น
<laughs> พอได้กินได้ท่าน
แนวทางของหอยมีแค่นี้ละ
เดี๋ยวได้พ่อหอยสู้มาไกลก่อน อ้าวนี่เด้อครับเลขฝันพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ดนะครับงวดวันที่สิบหกมิยอหกหกนะครับ แล้วก็ตัวเลขนั้นสามตัวปูมาให้ไว้นะครับเอาไปศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็ล่างสองเก่า อย่างละเม็ด
อย่างละเม็ด
นะครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
สามสามตัวหนึ่งเม็ดสองตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งหางสองตัวหนึ่งหาง
แมน
นะครับแต่ว่าจังใดก็เป็นแค่แนวทาง
แนวทาง
นอกพ่อหอยเนาะ
เอาไปเสี่ยงดูฝันดูว่าก่อน
ครับ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
แมน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหอย สี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยคือว่าบ่ให้ทิ้งขันมันออกงวดบางนึงงวดนี้อย่าลืมตามคือว่าจังสั้น
เออเพิ่นว่าซั่นล่ะ
เอาติดไว้บ่นี่คือจังไหน
แล้วแต่อัน หน้ากันแล้วกันแต่ว่า
ครับ
เป็นแต่เอาติดไว้ได้สี่หนึ่งเจ็ดนี่
ผมจำได้ติดหูเลยพ่อหอยบอกว่างวดบางนึงนี่ที่ปูปูลงปูพุ่มเพิ่นลงมาเพิ่นมาว่าสี่หนึ่งเจ็ดนี่ผู้ใดลบออกลบออกเฮ็ดหยังอย่าลืมเด้อ
แม่น อย่าลืมเลย
ถ้ามาลักษณะนี้ถ้าบ่ออกตรงงวดปุ๊บงวดต่อมาก็ให้ตามพ่อหอยบอกผมว่าจังซี่
ตาม แมนครับ
เอาเขียนติดไว้จังไว้เนาะพ่อหอยเนาะ
เฮ็ดติดไว้จะหน่อยเอาแต่ว่ากะแนวทาง
เป็นตัวระวังเนาะพ่อหอยเนาะ
แมนระวัง
ระวังเนาะ
ระวัง เพราะว่าเลขแมนอีหลีคือบ่ออกเลยนี่เนี่ย
ครับ ครับเลขเลขสี่หนึ่งเจ็ดนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับเป็น
งวดที่แล้วเพราะว่าปูเพิ่นมา แบบอภินิหาร เออ
<laughs> แบบแบบแบบ เขาเอิ้นว่าแบบยังไงนะมาแบบ
อืม แบบสูตรมาเลยบัด
บ่ให้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะมาแบบ
แม่นบ่รู้ตัว อืม
ทันทีทัน
อืม
ทันทีทันใดโอ้เว้ากับบ่ถือจักสิว่าจังได
อืม
<laughs> ปัจจุบันทันด่วน
กับกับบ่เป็นตาทิมว่าเอาไป
บ่เป็นแต่ทีมให้พิจารณาเบิ่งอีกอันนึง
หน้าเบิ่งอ่า
อ่าพ่อหอยบอกผมงวดที่ผ่านมาบอกว่า ถ้าลักษณะจังซี่ที่เคยเป็นถ้าบ่ออกตรงงวดที่ปูมาแบบนี้ปุ๊บนี่ถ้ามันบ่ออกเสร็จงวดต่อมาให้ตามไว้
ให้ตามไว้
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่าเว้าสู่ฟัง
เอาสู่ฟัง
ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อหอย
แนวทางแม่นครับแม่น
ครับผมอ่ะโอเคชัดเจนครับพ่อหอย
ครับ
เอาอย่างไรก็นี่ก็ให้เฮงๆเนาะพ่อหอยเนาะ
โชคดีมาทุกคน
ครับผมเอาจังไรก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมพ่อหอยครับขอบคุณครั
ลำลำเรื่อยๆ คร
ั
บขอบคุณครับ
บ